สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เป็น อ่า ช่วงเย็นวันศุกร์นะคะ วันนี้ก็นะคะ พ่อบ้านก็ซื้อนะคะ นายเอกเนาะ ซื้อเนื้อวัวมาซอยจุนะคะ เพราะว่าอยากมาหลายวันแล้วนะคะ แล้วก็ก็จะมีหอยแครงนะคะ มากินด้วยกันค่ะนะคะ คลิปที่เต้นนะคะ ไม่ได้ลืมนะคะ เดี๋ยวจะจัดคลิปเต้นฉลอง หนึ่งร้อย คนนะคะ follower ผู้ติดตามนะคะ แต่ว่าชวน อ่า กันแล้วนะคะ ชวนสามีแล้วนะคะ เขา เขาบอกว่าถ้าให้ผมเต้นเนี่ย ผมกินซอยจุให้กินให้ดูดีกว่านะคะ เป็นตาแซ่บเนาะค่ะเนาะ ดูเด้อค่ะ ว้าย นะคะ อีฉันก็กินไม่ได้นะคะเนาะ นะคะ อีฉันก็นู่นแหละนะคะ ไก่ตับย่างนะคะ <laughs> ตับไก่ย่างกับข้าวเหนียวเนาะค่ะเนาะ ส่วนคลิปเต้นนะคะ เดี๋ยวจะลงให้นะคะ เดี๋ยวจะพาลูกๆเต้นนะคะ ฉลองนะคะ อ่า เมื่อวันก่อนก็ได้ฉลองชาบูไปแล้วนะคะ ด้วยงบ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ กินแซ่บอร่อยนัวจริงๆค่ะนะคะ นี่นะคะ อันนี้หอยแครงค่ะ
แกบอก
แกะออกบ่ โอ้ย สิโชว์เนาะ อ่ะ โอเค โอ้ย เป็นตาแซ่บเนาะค่ะ อืม มากินจ้า มากินด้วยกันนะคะ เอาไป น้ำจิ้มยั่วๆค่ะ ใส่เข้าไป โอ้ย นะคะ
ถูก
อืม
ช่างถูกนี่เลยไป
อะไรนะ
ไม่ต้องถ่ายนี่เด้อ
บ่ได้ถ่าย อ้าว แซ่บๆค่ะ คำโตๆนะคะ ยังไงก็นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามให้ช่องน้อยๆ ช่องนี้ด้วยนะคะ กินหยังกะแซ่บ channel ค่ะ นะคะ ครอบครัวนะคะ ทั้งครอบครัวค่ะ กินอีหยังกะแซ่บอีหลีค่ะ วันนี้ฝากคลิปไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย